สวัสดีครับพบรายการ เอ่อคุณหวา Channel นะครับอยู่กับรายการหน่วย Channel ที่จะมาแนะนำเอ่อ ข้าง นี่คือกระเป๋าสมภาระของผมนะครับ ดูชัดๆนะครับ ก็มี เค ทู เอ่อ เอ เค สี่เจ็ด เอส แอล สามวัน อัพ เอ สาม ที วี เอ ซี สองพันสิบสาม หกเอ้ยแปดวัน เอ เค สี่เจ็ด ที พี เอ ซี สองพันสิบสาม ยี่สิบสี่วัน เค วัน เอ็ม พี ห้า เค ดับเบิลยู เอช สองวัน ก็ไอ้ปืนแค่นี้นะครับ หกชั่วโมง ที ดับเบิลยู ดี หกวัน ที ดับเบิลยู ไอ ซี เจ็ดวัน ลูกซอง แปดเจ็ดศูนย์ เอ็ม ซี เอส ดับเบิลยู ถาวร แปดเจ็ดศูนย์ เอ็ม ซี เอส ดี ยี่สิบวัน เค ห้า โม่ เอ็ม เจ็ด กระดูกไดโนเสาร์สนับมือทองเหลือง K K K สี่ร้อย ก็ K สี่ร้อยสิบสาม ทอง มีสโมก ก็ตัวละครมีทารันทูล่า เรดบลู ไวเปอร์ เรดเสริมแกร่ง อ่าแค่นี้ เรดแล้วก็เลือกเรดนะครับ คิมไอ แองซี่โพ ไฮเสริมแกร่งบลู สามวันนี้หกวันถาวร สองชั่วโมง สามวันหกวันถาวรแล้วก็สองชั่วโมงแล้วก็สาม วัน ก็มีตัวไดโนเสาร์เหี้ยนี้สามวันไดโนเสาร์เหี้ยนี้สามวันไดโนเสาร์เหี้ยนี้ถาวรถาวรถาวรแล้วก็มี ชุด headgear พื้นพื้นฐานแล้วก็ headgear เสริมแกร่งหน้ากากแพนด้าสี่วัน หน้ากาก วี เอ ซี นะครับสามวันหน้ากากกาลีน่าสามวันเอ้ยเอ้ยเจ็ดวันเอ้ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับหน้ากาก วี เอ ซี สามสาม ไอเทม เพิ่มเพิ่มกระสุนในจำนวนที่ครอบครองสับไวใจกระสุนเร็ว อ่า เกราะห้าเปอร์เซ็นต์เอ่อบัตรกระสุน เอ่อฮอป ฮัปเปอร์ระยะไกลเวลาหนึ่งวันอ่านะครับแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ บนหลักก็มีเท่านี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่กระบอก นี่ครับสวัสดีครับ